ติดเชื้อ HIV เพราะเชื่อใจแฟนครับ ใครนะที่กำลังคบกับแฟนอยู่แล้วเชื่อใจไม่ใช้ถุงยางอนามัยนะครับ หมอบอกไว้เลยว่าต้องฟังคลิปนี้ครับ มีคนไข้มาหาหมอครับ เป็นผู้หญิงอายุ 26 ปี เธอเนี่ยรูปร่างหน้าตาดีมากเลยนะครับ และเธอก็มาหาหมอเพื่อขอหมอเนี่ยเจาะเลือดตรวจ HIV หมอก็เลยซักประวัติไปก่อนว่าเธอมีความเสี่ยงอะไรไหมทำไมถึงอยากมาตรวจนะครับ เธอก็บอกว่าเธอเนี่ยเพิ่งจับได้ครับว่าแฟนของเธอเนี่ยนอกใจ ซึ่งที่ผ่านมาตลอด1ปีที่คบกันเนี่ยไม่ได้ใช้ถุงยางอนามัยเลยนะครับ เพราะเธอเนี่ยเชื่อใจว่าแฟนของเธอเนี่ยไม่นอกใจแน่นอน ผลตรวจออกมาว่าเธอเนี่ยมีการติดเชื้อ HIV จริงๆครับ เธอเนี่ยเศร้ามากๆนะร้องไห้เลยนะครับ เธอไม่คิดเลยนะว่าสิ่งที่เธอกลัวเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจริงๆครับ ทีนี้ถ้าเกิดใครที่ตั้งใจจะไม่ใช้ถุงยางอนามัยกับแฟนนะครับ หมอมีข้อแนะนำในการป้องกันตัวเองทำให้เราปลอดภัยดังต่อไปนี้นะครับ อันดับที่1ครับก่อนที่จะเริ่มคบกันหรือเริ่มมีเพศสัมพันธ์กันนะครับควรจะต้องพาแฟนไปเจาะเลือดตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้แก่ HIV ซิฟิลิสตับอักเสบ B แล้วก็ตับอักเสบ C นะครับอันนี้จะได้มั่นใจนะครับว่าเขาไม่ได้ติดเชื้อมาก่อนที่จะมาคบกับเราครับอันที่2ครับควรจะต้องมีการเจาะเลือดทั้ง2ฝ่ายเลยนะ ตรวจติดตามการติดเชื้อ HIV ทุก 3 เดือนนะครับเพื่อที่ทั้งสองฝ่ายเนี่ยจะได้สบายใจทั้งคู่นะครับว่าทั้งสองคนเนี่ยปลอดภัยทั้งคู่ และข้อสุดท้ายครับคืออันที่3ครับถ้าเป็นไปได้นะ หมอแนะนำว่าให้เราเนี่ยทานยาป้องกัน HIV หรือว่ายา PrEP ยา PrEP นะครับเพราะว่ายาตัวนี้สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยป้องกันการติดเชื้อ HIV ได้ถึง 99% เลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นรักแฟนไว้ใจแฟนก็สามารถทำได้ครับ แต่ถ้าให้ดีต้องรักตัวเองแล้วก็รู้จักป้องกันให้ชัวร์ๆด้วยนะครับ